หมอลักษณ์เตือน พฤษภา68 ระวังสงครามคนบ้า อังคารวิปริต หมอลักษณ์โหราธิบดี ทำนายไว้ก่อนแล้ว ดาวโคจรย้ายในเดือนพฤษภาคมนี้ มีชนวนเหตุดาวเดินหน้าถอยหลัง ต้องบอกก่อนว่า การทำนายตามโหราศาสตร์ ไม่ได้ทำนายว่าเพิ่งจะเกิด แต่ดาวอาจจะมีการโคจร เคลื่อนย้ายเดินหน้าถอยหลังในตัวเองเป็นช่วงๆ แต่ที่ถูกทักเพราะเด่นชัดขึ้นนั่นเอง โดยหมอลักษณ์ได้กล่าวผ่านรายการไทยรัฐทอล์ก โดยได้บอกว่า ดาวบางดวงโคจรเคลื่อนย้าย3ราศี ทั้งที่ปกติเคลื่อนย้ายปีละ1ราศี เช่นดาวพฤหัสบดี ตั้งแต่วันที่ 30 เมษายน ถึงวันที่ 12 พฤษภาคม 2567 อยู่ในราศีพฤษภ พอปี 2568 ยังอยู่พฤษภ 12 พฤษภาคม จากพฤษภเข้าเมถุน พอ 1 ตุลาคมเข้ากรกฎ ซึ่งไม่เคยเป็นมาก่อนในรอบหลายปี แล้วมีดาวดวงหนึ่งที่น่าเป็นห่วง นั่นก็คือดาวอังคาร ปกติจะพักมนเสิร์ตไม่เกินเดือนหรือ2เดือน แต่ครั้งนี้ตั้งแต่เดือนกันยายนถึงตุลาคม 2567 ดาวอังคารโคจรวิปริตเดินหน้าถอยหลังถึงพฤษภาคม 2568 พออังคารเริ่มพักปลายปี 2567 เหมือนจะมีศึก แต่เราไม่ได้ก่อศึกนะ ต่างแดนมาปล้นคนไทย แล้วก็การสู้รบสงครามทั้งดวงเมืองและดวงประเทศ ถ้าจะเกิดสงครามจะเกิดตั้งแต่กันยายนถึงตุลาคม 2567 ถึงมิถุนายน 2568 มีชนวนเพราะดาวมันวิปริต ถ้าเกิดก็เกิดเลย เครื่องบินตกใหญ่ อุบัติเหตุ หรือไฟไหม้ใหญ่ ภัยทางธรรมชาติ มันจะน่ากลัวไปจนถึงพฤษภาคม 2568 จะประมาทไปไม่ได้เลย ซึ่งก่อนหน้านี้หมอกฤษณ์ คอนเฟิร์มก็ได้ชี้ให้เห็นว่าการโคจรของดวงดาวหลังสงกรานต์นั้นค่อนข้างแปลก เพราะมีดาวใหญ่ถึง3ดวงย้ายเรือนใกล้ๆกันในช่วงเดือนพฤษภาคม ทั้งดาวพฤหัสบดี ดาวเสาร์ และราหู ซึ่งปกติจะย้ายเรือนต่างเวลากัน ซึ่งมันบ่งบอกถึงว่า มันมีลักษณะของความเปลี่ยนแปลง แปรปรวน วิปริตบางอย่างเกิดขึ้นแน่นอนกับดวงเมืองนี้ อันนี้ชัดเจน อย่างดาวเสาร์ก็เข้าไปอยู่ในเรือนวินาศ ฉะนั้นหลังสงกรานต์เราต้องระวังภัยพิบัติแผ่นดินไหวกันอยู่ดี ถ้าเกิดขึ้น มันจะไม่หนักถึงขั้นตึกถล่มเหมือนที่ผ่านมาอย่างแน่นอน และสิ่งที่ควรจะจับตามองจริงๆ คือภัยพิบัติเกี่ยวกับน้ำ หรือภัยพิบัติที่ไม่คิดว่าจะเกิด อย่างภูเขาไฟระเบิด พูดง่ายๆก็คือว่า อะไรที่เก่าๆ คือหมดกำลังไปแล้ว กลับมามีกำลังอีกครั้ง อย่างนี้เป็นไปได้นะครับ หรือว่าลักษณะภัยพิบัติที่เราคิดว่ามันจบไปแล้ว มันน่าจะไม่เกิดขึ้นแล้ว แต่มันอาจจะกลับมาอีกครั้ง ในส่วนของทางด้านเศรษฐกิจ เศรษฐกิจจะหงอย ทั้งดวงเมืองและดวงโลก นอกจากการที่3ดาวใหญ่ย้ายเรือนใกล้กัน ที่ตำราโบราณเขาบอกว่า โกลาหลไปทั่วพารา แล้วกูรูทางด้านโหราศาสตร์รายเดิมยังบอกว่า ตอนนี้ ดาวมฤตยูก็โคจรมาทับเรือนการเงิน ทั้งดวงเมืองและดวงโลก เขาบอกว่า มฤตยูอยู่เรือนไหน จะทำลายเรือนนั้น นั่นหมายความว่า มฤตยูอยู่เรือนการเงิน เพราะงั้น มันจะทำลายระบบการเงินของโลก ระบบการเงินของประเทศไทยด้วย เศรษฐกิจทั่วโลกจะซบเซา ไม่ใช่แค่เพียงประเทศไทยเท่านั้น และอิทธิพลของดวงดาวมฤตยูนี้ จะลากยาวไปอีก3 ปี ฉะนั้นใครจะใช้เงินก็อย่าประมาท เพราะเศรษฐกิจในช่วงนี้ยังไม่ดีขึ้นแน่นอน เพราะดาวมฤตยู ขอเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า ดาวมฤตยูเป็นดวงดาวของการทำลายล้าง เพราะฉะนั้นในช่วง3 ปีนี้ คุณจะมาคุยเรื่องเศรษฐกิจดีเนี่ย 3-4 ปีนี้ผมคิดว่าเป็นไปไม่ได้ หมอกฤษกล่าว ส่วนดาวอีกดวงที่เรียกว่า จะดีก็ได้ จะร้ายก็ไม่เชิง คือราหู ที่ตอนนี้อยู่ในเรือนลาภะ ซึ่งถือว่าเป็นเรือนที่ให้คุณแก่ตัวเอง ฉะนั้นหมอกฤษบอกว่า ใครก็ตามที่ทำงานเกี่ยวกับความลุ่มหลงมัวเมา อันนี้จะเจริญนะ ขอพูดตรงๆนะครับ เพราะราหูคือตัวแทนของการเสี่ยงโชค ความเชื่อ ความศรัทธา ทำให้ธุรกิจสายมูน่าจะโดดเด่น หลังจากช่วงนี้ไป ซึ่งถ้ารัฐบาลส่งเสริมให้มันกลายเป็นจุดขายของประเทศไทยได้ ก็จะมีเม็ดเงินมหาศาลไหลเข้ามาในประเทศ ใครจะคิดว่า ประเทศไทยจะพัฒนาไปในทางไหน ผมไม่รู้ แต่ประเทศไทยถ้าจะให้ดีแล้วเจริญก้าวหน้า ตามหลักดวงเมืองของประเทศไทยจริงๆ และดาวโคจรในช่วงจังหวะ 2 ปี 3 ปีเนี่ย ประเทศไทยต้องมาทางสายมูครับ แต่อีกด้าน ราหูก็คือตัวแทนของอบายมุขและความลุ่มหลงมัวเมา มันก็จะทำให้การหลอกลวง หรือแก๊งคอลเซ็นเตอร์ จะกลับมาระบาดหนักอีกครั้งเช่นกัน ในส่วนของดวงผู้นำ อำนาจผลัดใบจากผู้หญิงเป็นผู้ชาย ด้านการบ้านการเมืองนั้น เมื่อพฤหัสบดีโคจรอยู่ในเรือนสหัชชะ ลามไปถึงพันธุ หมอกฤษก็ได้บอกว่า ในช่วงกลางปีหรือปลายปี เราอาจจะเห็นการชุมนุมใหญ่ ส่วนการที่ดาวพฤหัสบดีเล็งดาวเสาร์ โหรหลายท่านมองว่า อาจจะมีการปฏิวัติ เพราะดาวเสาร์เป็นสัญลักษณ์ของการปฏิวัติ และสามารถตีความถึงทหารและตำรวจได้เหมือนกัน แต่หมอกฤษก็ไม่ได้คิดแบบนี้ เพราะดาวเสาร์อยู่ในเรือนวินาศ การปฏิวัติไม่น่าจะเกิดขึ้น แต่อาจจะมีเหตุการณ์ความขัดแย้งระหว่างประเทศ หรือปัญหาภายในประเทศ ที่ต้องใช้กำลังทหารในการจัดการ และอิทธิพลของดาวเสาร์ในเรือนวินาศนี้ อาจทำให้ปีหน้าได้เห็นการเปลี่ยนผู้กุมอำนาจสูงสุด จากผู้นำหญิง กลายเป็นผู้นำชาย ซึ่งการผลัดอำนาจนี้ จะเป็นการเปลี่ยนในระบบ เป็นการเปลี่ยนกันในสภา แต่ไม่ใช่การเปลี่ยนกันด้วยปืน รถถัง ไม่ใช่นะครับ หากให้สรุป ดวงเมืองไทยหลังสงกรานต์อาจไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ทั้งภัยพิบัติที่ต้องระวัง เศรษฐกิจที่ซบเซา และอาจมีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองอีกด้วย แต่ขอให้อย่าวิตกมากเกินไป เพราะดวงเมืองไทยถูกวางเอาไว้ดีมาก คือเป็นดวงเมืองที่เรียกได้ว่า ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ อย่างที่เห็นกันมาตลอดทุกครั้ง ว่าไม่ว่ายังไง ประเทศไทยก็ฟื้นกลับขึ้นมาจากวิกฤตได้ตลอด ฉะนั้น หมอกฤษได้บอกว่า ถ้าคุณคิดว่าประเทศเราจะแย่สุดๆแล้ว หรือเราตกต่ำสุดขีด ขอให้คุณทราบว่า นั่นเป็นสัญญาณว่ากำลังจะดีขึ้นแล้ว และสำหรับเรื่องราวที่ได้กล่าวมาข้างต้นทั้งหมดนี้ก็ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หากท่านผู้ชมท่านไหนมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะคะ และขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังมาจนจบ หากไม่เป็นการเสียเวลาฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานครอบครัวคนอ่านข่าวด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ